สวัสดีครับ สวัสดี วันที่สดใส วันที่เบ่งบาน วันที่มีพลังงานแห่งความสุข มาแล้ว
นะโมนะโมมาแล้ว ส่งเสียงเจยแจวมาแล้วนะโม นะโมขอมารับใช้
ขอมารับใช้
มีเรื่องทุกข์ใจ
ให้บอกนะโม
ให้บอกนะโม ดีเจหนุ่มนาหน้ามน ดีเจหนุ่มนาหน้ามน วอนแฟนทุกคนอย่าเพิ่งลืมนะโม
ทุกคนอย่าเพิ่งลืมนะโม
นะโมคนจนจริงใจ
นะโมคนจนจริงใจ
ปัญหานาไร
ปัญหานาไร
ให้บอกนะโม
บอกนะโม
หรือจะดูแลร่างกายแฟนแฟนหญิงชาย ให้บอกนะโม ถ้าแฟนเงียบเหงาวังเว
ถ้าแฟนเงียบเหงาฟังเวง
งถ้าแฟนเงียบเหงาวังเวงโทรมาขอฟังเพลงกับดีเจ นะโม เสียงโทรจากแฟนหญิงชาย โทรมามากมายชื่นใจนะโม
ทักทายกันครับทักทายกันได้นะสำหรับวันนี้มาอีกแล้ว
จะขอทำงานตอบแท นน้ำใจแฟนๆที่เมตตานะโม
ยี่สิบเอ็ดวันมหากาพย์ครับ
ดีเจหนุ่มนาหน้ามน ดีเจหนุ่มนาหน้ามน วอนแฟนทุกคนอย่าเพิ่งลืมนะโม
อย่าเพิ่งลืมกันซะก่อนนะ
นะโมเสียงก้องยังไกลฝากในอ้อม
มามา มาไปต่อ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 
เพชรผมวิบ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 
เพลงผมฮิต
เพลงผมฮิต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 นะพวกผมแม่ง fucking ลี ไม่ใช่ love มารีบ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 เพชรผมก็ได้วิบวับวิบวับผู้หญิงอยากจะเข้ามาจ้า เยอะจนผมปวดเข้ามา ไม่ใช่ love มารีบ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 
นะอยู่กับน้ำโมครับเต้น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 
She say I'm leave she love my dream she wanna keep I fucking deep I take her on a trip I buy her everything but she she โทมาทิว่า
แฮปปี้ พลังงานจงมา ลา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 
she อยากเป็น king มึงรู้อยู่แล้วนะว่ากูมีอะไร ก็พอคนถามนะกูว่าไม่เท่าไร ลองมองดิสร้อยต้องเป็นกองดิแหวนเพชรนาฬิกาก็ไม่ได้ยืมใครผู้หญิงก็วนมาเป็นประจำแบบนี้ ชีเลยเข้ามาจับและขยับสักสามทีไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยกูแค่อยากจะให้เธอมีชีวิตที่สุขสบายมากเพชรผมวิบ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 เพลงผมฮิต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 พวกผมแม่ง fucking ลี
ฟักกิ้งหลี
ไม่ใช่ love ไม่รีบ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 เพชรผมก็วิบวับวิบวับผู้หญิงอยาก จะเข้ามาจาก
เขามาจาก
เยอะจนผมปวดขามา ไม่ใช่ love my dream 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 She say I'm leave she love my dream she want a kid I fucking be I take her on a team I buy her everything but she just tell my team
มาเข้า มาครับเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะ ฮะ
She love me king
อีกหนึ่งวัน
มึงรู้อยู่แล้วนะว่ากูมีอะไร ก็พอคนถามนะกูว่าไม่เท่าไร ก็ลองมองดิใส่ทำเป็นกองดิแหวนเพชรนาฬิกากูไม่ได้ยืมใครผู้หญิงก็วนมาเป็นประจำแบบนี้ ชีเลยเข้ามาจับและขยักสักสามทีไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยกูก็อยากจะให้เธอมีชีวิตที่สุขสบายยกกับพี่ไม่ลงอะไร อ่ะ
มาขอบคุณนะครับที่เข้ามาเพื่อนกันใน ช่วงของวันนี้ด้วยแล้วกันนะก็วันนี้อีกหนึ่งวันครับของการได้ออกมาไลฟ์สดในช่วงเวลาค่ำคืนครับเป็นเวลาแห่งความเรียกพลังงานเรียกความดึงดูดเรียกของความสำเร็จในช่วงเวลาค่ำคืนเราเดินทางกันมาร่วมสิบสี่วันวันนี้แล้วนะครับแล้วเราก็จะดังกำลังที่จะเดินทางต่อไปเรื่อยๆของชีวิตที่มีอยู่เหลืออยู่ ยี่สิบเอ็ดวันปรากฏขึ้นมาบังเกิดปรากฏดังที่เราต้องการและปรารถนาอย่างแน่นอนถ้าเรายังไม่ท้อและเรายังตั้งเป้าที่ ที่ที่มันสั่นสะเทือนนะครับ ที่มันชัดเจนที่มันแน่นอนแน่วแน่ นะครับมันก็จะปรากฏรอเราอยู่แล้วความสุขของผมมีทุกวันเลย ตั้งแต่ผมออกมา ทำการไลฟ์เรื่องของ กฎแห่งแรงดึงดูดนิวรอนในสมองแอปซอนในสมองคลื่นพลังงานที่ เป็นพลังงานที่เราไม่คาดคิดไม่คาดการไม่คาดหวังหรือไม่มีใครมาบอกเราเลยนะครับผมทำตั้งแต่วันแรกมาจนถึงวันนี้สิบสี่วัน ผมรู้สึกว่าผมแฮปปี้ผมรู้สึกว่าผม มีความสุขทุกวันเลยไม่มีความเครียดใดๆเข้ามาหรือไอ้สิ่งที่มันมากระทบ ผมรู้เท่าทันและผมระงับมันได้โอ้เป็นอะไรที่อัศจรรย์นะฮะแล้วชีวิตเราต่อจากนี้ไปก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นอะไรที่มันเคยผิดหวังท้อแท้ถดถอยห่อเหี่ยวหดหู่เรื่องราวในอดีตที่เป็นผ่านมาโอ้ช่างมันช่างมันไม่สนใจอยู่แต่ปัจจุบันมีความสุขไปวันๆมีความสุขถึงแม้จะถูกกักพื้นที่โดยการประกาศ ฉุกเฉินนะพรกฉุกเฉินหรือแม้แต่เรื่องราวของการปิด ปิดเมือง โดยที่ว่าเราไม่ได้ถูกกักกันเฉพาะอยู่ในห้องอย่างเดียวเราก็ยังอยู่ที่บ้านเราใช้ชีวิตปกตินะในเรื่องราวของการได้ออกไปพบปะผู้คนตามที่เคยเป็นอยู่ในอดีตผมว่ามันเป็นวิกฤตที่มันเป็นโอกาสสำหรับผมเองเลยนะที่จะได้มีชีวิตใหม่เริ่มต้นคิดใคร่ครวญไตร่ตรองในสิ่งที่ผิดพลาดหรือในสิ่งที่ทำมาแล้วมัน มันไม่ได้ดั่งใจมันไม่สำเร็จมัน มันไม่เป็นไปตามความคาดหมายลองมาช่วงนี้ครับช่วงประกาศเนี่ยฮะให้อยู่กับบ้าน ผมว่าโอกาสดีเลยที่เราเราจะได้ ฉุกคิดแล้วก็เริ่มวิธีการใหม่ๆที่จะเอ๊วิกฤตมาเนี่ยเราจะทำยังไงให้อยู่กับวิกฤตและสู้วิกฤตได้ เป็นอะไรที่ท้าทายมากๆครับพี่น้อง แต่ก็ไม่เคยท้อครับปัญหามีให้เราแก้แล้วเราให้เราพุ่งชนเสมอวันนี้ก็มีความสุขล้านลาอีกแล้วอีกหนึ่งวันนะครับผมเชื่อว่าการที่คนเราได้ ได้มีชีวิตอยู่ทุกวันเนี้ยเหนื่อยยากทรมานทุกข์เข็นประสบเรื่องราวของอ่า เงินปัจจัยรอบด้านสิ่งแวดล้อมต่างๆเป็นทุกข์ ประสบความยากลำบากก็เป็นทุกข์ ไม่มีเงินใช้ก็เป็นทุกข์ ไม่ได้ใช้ชีวิตอิสระถูกกักขังบริเวณก็เป็นทุกข์โรคกำลังระบาด ก็เป็นทุกข์เออทุกทุกอย่างเลยในทุกวันนี้นะแต่อยู่กับความทุกข์ไม่ได้อะดิครับ พุทธองค์นะฮะถ้าเราในเชื่อเรื่องของศาสนาก็บอกว่า คนที่จะ ปลดปลงปล่อยวางได้อยู่กับความทุกข์ให้เป็นฮะแล้วก็วางวางความทุกข์ให้ได้วางความวิตกกังวลความเดือดร้อนเนื้อร้อนใจเนื้อร้อนตัวความ ไม่สมปรารถนาเนี่ยทุกทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันไม่ได้เกิดขึ้นกับเราเพียงคนเดียว มันเกิดขึ้นกับคนที่มีชีวิตและสรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายที่มีดวงจิตดวงวิญญาณและมีสังขาร ทุกทุกอย่างเลยครับเจ็บนิดนึงอะไรมาบีบมาข่วนมาขีดนิดเดียวใครมาพูดให้แสลงหูก็ทุกข์แล้วตาไปมองเห็นรูปที่มันไม่ไม่ไม่ถูกใจ สิ่งที่ตามองแล้วไม่ประทับใจสิ่งที่ตาได้สัมผัสแล้วไม่รู้สึกว่าถูกกับหัวอกหัวใจของเราก็เป็นทุกข์แล้ว คนเราทุกข์เพราะ อยาก ทุกข์เพราะชาติชะตามรณะก็ว่ากันไปในเรื่องราวของอ่า กฎแห่งกรรมกฎแห่งการกระทำแต่ทุกวันนี้ที่เราทุกข์ทุกข์กันอยู่ครับเพราะเรา วางอารมณ์ไม่เป็นเพราะว่าเพราะเราวาง ความคิดไม่ได้เพราะเราปล่อยวางกันไม่เป็นแล้วเราไม่ได้สร้างเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่มันอยู่เหนือทุกข์จริงๆ ถ้าอยากปลดทุกข์พ้นทุกข์ต้องไปบวชเลยนะโมไม่ใช่จริงๆแล้วอยู่เป็นมนุษย์ฆราวาสอย่างนี้เราก็มีสติ ควบคุมความทุกข์ให้ได้อยู่กับทุกข์อยู่ให้เป็นแค่นั้นแหละครับ แล้วเราก็จะผ่านมันได้ทุกอย่างทุกสิ่งครับ ทุกหมดนั่นแหละที่วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องราวของสาม สามเคล็ดลับ ที่เราจะก้าวข้ามความทุกข์โดยที่จะทำให้เราไปสู่ความสำเร็จได้ สามเคล็ดลับที่จะมาบอกมาเปิดเผย ผมเชื่อว่าทุกคนอยากได้ แก้วหรืออยากได้สิ่งวิเศษ สมมุติว่าเป็นตะเกียงวิเศษจากอาลาดิน ถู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 แล้วมียักษ์ตนหนึ่งโผล่ออกมาจากตะเกียงแล้วมาบอกว่า ข้าแต่เจ้านายที่เคารพ ท่านปรารถนาได้สามอย่างแล้วข้าจะบันดาลสิ่งนั้นให้ท่าน มันเป็นไปได้แต่ไว้ในนิยายแต่ความจริงก็เป็นไปได้ถ้าเราเอาแก้วสารพัดนึกดวงนั้นนะครับ มาเป็นเครื่องมือในการสั่งสั่งยักษ์ตนหนึ่งนะครับแล้วก็ยักษ์ตนนั้นอ่ะเป็นเป็นตัวที่ใหญ่มากอยู่รอบตัวเราอยู่ เป็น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 บรรยากาศรอบโลกเป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่มากๆแล้วเราก็ปรารถนาบอกกับยักษ์ตัวนั้นว่าฉันต้องการ เป็นคนมั่งคั่งเฟื่องฟูเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยเป็นคน สมส่วนเป็นคนสติปัญญาดีสมประกอบ เป็นคนหน้าตาดีเป็นคนหล่อเป็นคนสวยเป็นคน หุ่นดี เป็นคนมั่งมีเป็นคนใจดีเป็นคนอายุไขที่ยืนยาวเป็นคนที่ลั้นลาแฮปปี้ตลอดเวลาเป็นคนที่สุขภาพดีไม่เจ็บไม่ป่วย ยักษ์ตัวนั้นก็เอาโอเคโอเค ถ้าท่านปรารถนาอย่างนี้เดี๋ยวข้าจะจัดให้ แต่ถามว่าเครื่องมือหรือว่าแก้วสารพัดนึกหรือว่าตะเกียงวิเศษนั้นคืออะไร ไขปัญหาความสำเร็จของคนสำเร็จที่เขาทำกันแล้วเขาไม่ค่อยมาเปิดเผยหรือว่าไม่ได้ออกมาตีแผ่ แต่วันนี้ครับผมไปจับจุดได้แล้วก็ไปศึกษาจากคนที่เขาสำเร็จเรียนรู้และเดินตามจากผู้ที่เขาสำเร็จตะเกียงตัวนั้นนะครับตะเกียงแห่งความวิเศษหรือว่าตะเกียงแห่งยักษ์เจนนี่ หรือแก้วสารพัดนึกที่เราตามหาปรารถนากันอยู่เนี้ยครับ กฎแห่งแรงดึงดูดครับ เป็นตัวยักษ์ยักษ์ตัวนั้นเป็นกฎแห่งแรงดึงดูดและตะเกียงก็คือจิตของเราเนี่ยนะครับที่มัน มุ่งมั่นแน่วแน่ อยู่กับพลังงานบวกที่เป็นแอปซอนนะครับตัวนี้แหละครับเป็นตะเกียงวิเศษเป็นแก้วสารพัดนึกคุณลองอะไรนึกนึกอะนะฮะเขาลองให้พิสูจน์ดูนึกหรือจินตนาภาพจินตนาการความสำเร็จนึกแห่งความมีความสุขตลอดยี่สิบเอ็ดวันครับคุณลองทำดูครับแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตในสิ่งที่คุณปรารถนาได้ ไม่เชื่อต้องพิสูจน์ผมเป็นคนท้าพิสูจน์ผมเป็นคนท้าทดลองผมเองก็ยังเคยประสบความสำเร็จในเรื่องราวของใช้กฎแห่งแรงดึงดูดหรือตะเกียงวิเศษหรือแก้วสารพัดนึกมาระยะเวลาหนึ่งโดยที่ไม่รู้ว่าเนี่ยคือกฎแห่งแรงดึงดูดที่ใช้งานได้จริงเห็นผลจริง แล้วก็เพิ่งจะมาประจักษ์ใจเมื่อปีนี้ครับว่าอ๋อไอสิ่งที่เราเคยสำเร็จมาสิ่งที่เราเคยได้มานั้นน่ะ มันเป็นการที่กำหนดจิตตั้งใจแล้วทำอย่างแน่วแน่มั่นคงตลอดยี่สิบเอ็ดวันและหลังจากนั้นตลอดไป ชีวิตเราก็เลยปรับชีวิตเราก็เลยเปลี่ยนชีวิตเราก็เลยดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นปรารถนาเงินก็ได้เงินปรารถนาทองก็ได้ทองปรารถนาที่ดินก็ได้ที่ดินปรารถนาอาคารพาณิชย์ปรารถนาเรื่องราวของสตรีสัตว์สองเท้าก็ได้หมดเลยไม่ว่าจะปรารถนาอะไรจิตของเราเนี่ยครับเป็นตัวสั่งการเป็นตะเกียงผู้วิเศษคือจิตคือแก้วสารพัดนึกคือจิตของเรา ส่งออกไปสู่ยักษ์ตนตัวใหญ่ๆก็คือจักรวาลจักรวาลเป็นคนรับสารของเราครับ เรา กำหนดจิตโดยใช้อารมณ์โดยใช้ความรู้สึกบ่งบอกว่าฉันปรารถนาแบบนี้ฉันต้องการแบบนี้คุณจัดให้ฉันหน่อยได้ไหม แล้วสุดท้ายพลังงานหรือว่ายักษ์เจนนี่รับรู้ข่าวสารของเราแล้วประทานความสำเร็จความมั่งคั่งให้เอาไป คุณได้รับสิ่งนั้นเดี๋ยวนี้ เป็นไปได้ครับ เพราะว่ากฎแห่งแรงดึงดูดโดยเฉพาะรอนดาเบิร์น ได้พิสูจน์แล้วก็เขียนเป็นหนังสือออกมาทำเป็นหนังเป็นซีรีส์ออกมา อยากรู้ว่าจริงไหมอันดับแรกเข้าไป search หาคำว่า The Secret ไปดูเรื่องราวที่เขาถ่ายทอดออกมาแล้วช่องสามครับได้ทำการพิสูจน์ วิทยาศาสตร์ อ้างอิงหลักฐานความเป็นไปได้เกี่ยวกับนิวรอนในสมองของเรารวมถึงแอปซอนที่มันแผ่กระจายแผ่ขยายออกไม่ว่าจะเป็นทางด้านลบหรือเป็นทางด้านบวกถ้าคุณปรารถนาในสิ่งที่มันลบๆตลอด ยี่สิบเอ็ด วันหรือลบๆตลอดชีวิตคุณที่ผ่านมาที่มันไม่เคยสำเร็จอะไรเลยเพราะคุณคิดแต่สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ผิดพลาดสิ่งที่มันล้มเหลวสิ่งที่มันรอคอยสิ่งที่มันท้อแท้สิ่งที่มันไม่ได้ดังใจ คุณก็จะไม่ได้ในสิ่งนั้นอย่างที่คุณปรารถนามาตั้งแต่โจทย์แรกวันแรก แต่ถ้าลงคุณลองมาปรับมาเปลี่ยนแนวความคิดใหม่ว่าฉันสำเร็จได้ฉันดีได้ฉันฉันหล่อได้ฉันหุ่นดีได้ฉันปลอดภัยฉันสุขภาพดีฉันมีเงินมีทองฉันมีบ้านมีรถฉันมีความสุขกับครอบครัวและฉันเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งของ ของเมืองของประเทศ ของโลกก็แล้วแต่คุณจะปรารถนาแล้วคุณลองตั้งจิตและทำมันจริงๆจังๆผมเชื่อว่า สิ่งที่เราปรารถนามันจะเป็นเป็นจริงได้ สมใจนึก แล้วก็ลองดูครับสิบสองอ่าสิบสี่ สิบสามวันที่ผ่านมา พิสูจน์แล้วว่าความสุขของผมเกิดขึ้นทุกวัน ผม alert ผมผมมีความสุขไม่เครียดเคยเป็นคนที่ วิตกหนักเคยเป็นคนที่คิดมากเคยเป็นคนอารมณ์ร้อนยิ่งเจออากาศร้อนๆยิ่งเจอโรคที่มันระบาดยิ่งเจอยุคเศรษฐกิจที่มันพลิกผันขาลงอย่างหนักยิ่งเจอเรื่องราวของเอ่อ เงินในบัญชีเริ่มที่จะ มีการใช้จ่าย อัตคัดแต่ผม เอ้ยมีความสุขทุกวันเลยยิ่งเงินที่มันอัตคัดนะผมบอกว่ามันก็ยังไหลเข้ามาแล้วก็ไหลเข้ามาจริงๆแล้วก็เข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆ happy กับชีวิตทุกวันนี้ครับ ผมยืนอยู่ตรงนี้ได้แล้วก็สามารถที่จะประคับประคองอารมณ์ของตัวเองได้แล้วผมเชื่อว่าเราจะไปอยู่ถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดด้วยกัน พี่น้องหรือว่าผู้ที่เข้ามาดูผมไลฟ์สดวันนี้ถ้าเป็นวันแรกในการมาดูมาชมนะครับอยากรู้ว่าผมคุยเรื่องอะไรแล้วผมคุยไว้ยังไง สร้างกฎแห่งจักรวาลกฎแห่งความสำเร็จ ไว้ยังไงบ้างย้อนรอยถอยกลับไปดูได้ในไลฟ์ใน day สด day day หลังๆตั้งแต่หนึ่งถึง day สิบสาม ไปฟังดูครับการปรับมุมมองปรับทัศนคติปรับเปลี่ยนความคิดปรับอารมณ์ ปรับความรู้สึก จูนจิตจูนพลังงานเขาทำยังไงทำยังไง ผมคุยไว้อย่างไร ลองย้อนรอยถอยกลับไปดูก็ได้แล้ววันนี้นะครับวันที่สิบสี่คุยกันมาได้นี่สองสัปดาห์แล้วนะก็ผมว่ามันมันน้อยอ่ะมันน้อยกับชีวิตที่มันผ่านมาตั้งสี่สิบปีมันยังน้อยไปกับชีวิตที่ยังเหลืออยู่อีกตั้งเกือบร้อยปี แค่สิบสี่วัน นะทำอะไรมาตั้งเยอะแยะมากมายแล้วมันไม่สำเร็จอ่ะ ลองมาสิบสี่วันลองมายี่สิบเอ็ดวันแล้วมันทำแล้วสำเร็จเนี่ยคุณเอาไหมล่ะคุณกล้าแลกหรือเปล่าล่ะ ถ้ากล้าแลกลองมาทำพร้อมๆไปกับผมดูไหมฮะไม่มีอะไรเสียหายครับ มีแต่จะดีขึ้นดีขึ้นอ่ะนะครับผมรู้ คุยเรื่องราวของสามเคล็ดลับก่อนจะคุยเรื่องราวของสามเคล็ดลับผมเชื่อว่าทุกคนทุกวันนี้ เจอกับมรสุมเจอกับปัญหาเจอกับอุปสรรคกันทั้งนั้น แต่คนที่ยืนหยัดและ พร้อมที่จะแก้ปัญหามันได้ครับไม่เห็นปัญหาเป็นปัญหาเห็นปัญหาเป็น เห็นปัญหาเป็นบททดสอบ ผมเชื่อว่าทุกคนผ่านได้ถ้าเอาอารมณ์อย่างผมไปใช้ลองดูครับผมไม่ใช่ว่าผมเก่งหรือผมดีนะแต่ผมเอามาแบ่งปันผมลองใช้ดูลองทำดูเหมือนกันครับ เรื่องบางเรื่องมันควบคุมไม่ได้ ก็ปล่อยให้มันผ่านเลยไป เอาแก้เฉพาะเรื่องที่มันควบคุมได้สถานการณ์ทุกวันนี้อะไรที่เราไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปแก้ไขหรือว่าเราจะไม่สามารถเข้าไปอยู่ตรงตำแหน่งนั้นอยู่ตรงนั้นได้อะ แล้วก็อยู่ตำแหน่งที่เรายืนอยู่เนี่ยแล้วทำตัวเราเองให้แฮปปี้ให้ละลาให้มีความสุขให้มากที่สุดครับ กินให้ได้นอนให้หลับขับถ่ายให้ปกติออกกำลังกายสร้างภูมิต้านทานให้กับตัวเองให้แข็งแรงแล้วจินตนาภาพจินตนาการว่าเนี่ยโลกของฉันแฮปปี้ละลามีความสุขที่สุดไม่มีอะไรที่จะมาขวางกั้นหรือทำลายฉันได้เลย เท่านี้ครับคุณก็จะเป็นคนเหนือคนได้ข้อแรกในการคุยในเรื่องราวของ ความลับวันนี้ก็คือ ความ สงสัย ตัดความสงสัยในตนเองครับ ตัดความสงสัยในตนเองที่จะประสบความสำเร็จ ที่ผ่านมาผมเชื่อแน่ว่า หลายๆคนจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ เอ๊ะทำมาตอนแรกมั่นใจนะตอนแรกมั่นใจว่าเฮ้ยบุกได้ทำได้สำเร็จได้แต่ทำไปสักพักแล้วเกิดไอ้นั่นขึ้นมาไอ้นี่ขึ้นมาให้ต้องแก้ไอ้เรื่องนั้นต้องให้ปัญหาไอ้เรื่องนี้มารุมเรา เริ่มความสงสัยแล้วเอ๊ะมันจะสำเร็จได้ไหมเอ๊ะมันจะเป็นไปได้ไหม ไอ้สิ่งที่ผ่านมาฟังผมพูดก็ดีหรือว่าไปฟังครูบาอาจารย์หลายๆท่านพูดไว้ก็ดีลองทำไปได้สักสี่สาห้าวันเอ๊ะอารมณ์มันไม่ได้อย่างที่เขาคุยเอ๊ะทำไมมันไม่เป็นอย่างที่เขาบอก เอ๊ะก็ทำทุกอย่างแล้วทำไมมันถึง ไม่เห็นเป็นอย่างที่เขาพูดเขาคุยเลย เริ่มเอ๊ะเริ่มสงสัยในตัวตนเอง เริ่มไม่มั่นใจฮะเริ่มเริ่ม เริ่ม มีความคิดทางด้านลบ เมื่อนั้นแหละครับถ้าคุณลังเลสงสัยกับตัวตนของคุณเมื่อไหร่ คุณไม่มั่นใจเมื่อไหร่คุณคิดว่าคุณทำไม่ได้เมื่อไหร่ ผลลัพธ์ที่จะได้หรือความสำเร็จที่มันจะได้ มันถูกแคนเซิลมันถูก delete ไปแล้ว คุณต้อง ไม่มี ความวิตกกังวลไม่มีความขัดข้องหมองใจข้อติดขัดอะไร คุณพร้อมที่จะใช้ mindset ที่มันเป็นพลังงานบวก ก้าวมันไปให้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ผ่านไปไม่เป็นไรหรอกยังไงแล้วเป้าหมายของเรามันชัดเจนมันสำเร็จได้อยู่แล้วบอกเราเป็นอย่างนี้ทุกวันทุกวันครับ ผมเชื่อได้ว่า คุณจะไม่ไป ตกหรือว่าเดินรอยถอยหลังย้อนรอยถอยหลัง เดินไปข้างหน้านี่นะครับดีที่สุดเพราะว่าเรามีสองตาหน้าเราคู่หน้าเรามองไปข้างหน้าเนี่ยเป้าหมายเราชัดเจนขึ้นเรื่อยๆถ้าคุณยิ่งไปเดินถอยหลังถอยหลังนะ คิดเดินหน้าสามก้าวเดินหลังสองก้าวเดินหน้าสามก้าวเดินหลังสองก้าวโอ้กว่าจะไปถึงเป้าหมายอะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้แล้วก็ลองมาตั้งเป้าหมายครับประคองประคองอารมณ์ประคองความรู้สึกประคองความสำเร็จประคอง บทบาท ประคอง energy พลังงานประคองคลื่นคลื่นพลังงานบวกแอปซอนทางด้านบวก แล้วก็เพิ่มมันไปเยอะๆเพิ่มมันขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเพิ่มไม่ได้ก็ประคองประคองครับให้มันเดินเดินไปได้ตลอด ตลอดยี่สิบเอ็ดวันลองดูครับเขาบอกว่าถ้าใครทำได้ยี่สิบเอ็ดวันก็สำเร็จแล้ว แต่หลังจากนั้นไม่ใช่หยุดเลยนะฮะให้ทำไปเรื่อยๆถ้าคุณสำเร็จอะไรอย่างหนึ่งอย่างใดแล้วในเรื่องราวของกฎแห่งแรงดึงดูดที่คุณตั้งใจและทำมันดีอยู่แล้ว ทำต่อให้เรื่อยๆอย่าหยุดเพราะว่าผมเคยทำแล้วผมหยุดเพราะตอนนั้นผมไม่รู้กฎแห่งจักรวาลผมไม่รู้ว่าใครไม่มีใครมาสั่งมาสอนมาบอกผมไงว่าวางอารมณ์แบบนี้ใช้อารมณ์แบบนี้นะ แล้วคุณจะได้แบบนี้นะ ผมทำผมเห็นผลแต่ผมไม่ได้ทำต่อเนื่องเพราะผมไม่เข้าใจมันวันนี้ผมเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรเสียหายหรอก ทำแล้วมันจะมีแต่ดีดีกับตัวเราเองดีกับคนรอบข้างดีกับครอบครัวดีกับสังคมใครจะว่าเราบ้าใครจะว่าเราเอ่อไม่ปกติก็ช่างเขาเรารู้ตัวของเราเองอยู่ว่าเรากำลังทำอะไรเรากำลังมีความสุขอยู่กับอะไร นะครับฉะนั้นแล้วในเรื่องราวข้อแรกก็คือ ตัดความลังเลสงสัยในตัวตนในความรู้สึกในความคิดของตัวเอง เดินหน้ามุ่งหน้าต่อไป ข้อที่สองของความลับในวันนี้ก็คือตัดความสงสัยในสิ่งแวดล้อม ผมเชื่อแน่ว่าทุกคนเวลาทำอะไรที่จะ เอาจริงเอาจังแล้วเดี๋ยว คนข้างๆก็จะมาบอก เชื่อเฮอหน้าไปไม่รอดหรอก เชื่อเฮอหน้าทำอย่างนี้จะดีอย่างนี้ทำอย่างนี้จะได้อย่างนี้นะ ฉันว่าเริ่มไม่เข้าท่าแล้ว จะดีหรือนะเริ่มมีสังคมรอบข้าง มาให้ข้อมูลบางอย่างบอกว่าคุณจะทำอย่างนี้มันจะไม่สำเร็จหรอกคุณจะทำแบบนี้เอาพูดแล้วขนลุกอีกแล้วคุณถ้าคุณทำแบบนี้ฉันเชื่อแน่ว่า คุณไม่ใช่ทางออกของคุณหรอกมันไม่ใช่ทางของคุณคุณต้องไปทำทางใหม่คุณต้องไปเดินทางใหม่ มีคนหวังดีมารอบข้างสังคมที่เราอยู่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพ้องน้องพี่หรือแม้แต่คนที่เราเคารพนับถือ ถ้าเขาไม่เข้าใจเจตนาเขาไม่เข้าใจโจทย์ของเราจริงๆนะครับ เขาก็จะมาคุยมากระแนะกระแหนมาพูดตั้งเขาก็เจตนาดีนั่นแหละหวังดีกับเรานั่นแหละ แต่ความหวังดีของเราของเขาอ่ะไม่เข้าใจโจทย์ไม่เข้าใจความรู้สึกไม่เข้าใจ พลังงานของเราที่เรากำลังดำเนินการอยู่ไม่เข้าใจความคิดที่เรากำลังพลิกกำลังเปลี่ยน ก็ไม่ต้องไปโทษเขาไม่ต้องไปเคืองเขา นะครับหลายๆคนเนี่ยพอได้ยินคนรอบข้างหรือไปอยู่สังคมรอบข้างแล้วสังคมนั้นนะครับ เป็นสังคมที่ไม่ได้เป็นพลังงานบวกเลยคุยอะไรก็คุยกันแต่เรื่องลบๆนินทาชาวบ้านดูเรื่องเศร้าๆคุยเรื่อง ข่าวคราวที่ปล้นชิงวิ่งราวหรือว่าเรื่องราวของสิ่งที่มันทำร้ายจิตใจ คุกตารางโอ้โหไม่พ้นพวกนี้สุดท้ายจิตของคุณก็จะตกลงตกลงวิธีออกจากสิ่งแวดล้อมนั้นคุณต้องปลีกตัวออกมาแล้วคุณก็ต้องเด็ดเดี่ยวและมั่นคงในกลยุทธ์ที่คุณกำลังทำและแน่วแน่อยู่ในขณะนี้ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการตั้งสติสงบอารมณ์ของตัวเองให้ได้อย่าขุ่นมัวครับบางครั้งบางทีโดนกระแนะกระแหนจากการด่าทอว่ากล่าวให้ร้าย โดยที่รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีจริงก็ดีไม่จริงก็ดีถ้าเราไปยึดติดและใส่อารมณ์กับเขาเราก็พลอยที่จะกระแทกอารมณ์ออกไป นั่นแหละครับคุณอาจจะหลุดได้ ยิ่งคุณ ไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ แวดล้อมด้วย ผู้คนที่ ที่ชอบมาทดสอบอะ ชอบท้าทายชอบชอบว่าจะเก่งจริงหรือจะใช่หรือจะทำแบบนี้ ชอบชอบมาทดสอบความรู้สึกเราหลายๆอย่าง คุณต้องก้าวข้ามก้าวก้าวข้าม ก้าวข้ามมันไปให้ได้ก้าวข้ามอีกแล้วภาษาบ้านผมนะนะเออก็อยู่ในเรื่องราวของสภาพแวดล้อมคุณต้องไม่มีความลังเลสงสัย ในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ครับตัดความลังเลสงสัยในสิ่งแวดล้อมออกไป และสิ่งแวดล้อมมันไม่สามารถที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นหรือเลวลงมันขึ้นอยู่กับตัวของเรานะครับ เรามั่นคงและแน่วแน่ในเรื่องราวของเป้าหมาย แค่ไหน ข้อที่สามนะในเรื่องราวของความลับวันนี้ก็คือ เราจะต้องไม่สงสัยในเรื่องกฎ แรงดึงดูด กฎจักรวาล เราต้องมั่นใจและเชื่อใจ ไม่ลังเลสงสัยไม่มีข้อแม้ ว่าทำไม ถึงทำแบบนี้แล้วเป็นแบบนี้ทำแบบนี้แล้วได้แบบนี้ เรารู้อยู่ว่าถ้าเราทำแล้วยังไงก็สำเร็จทำแล้วคนสำเร็จทำให้เห็นทำให้ดูทำทำให้เราประจักษ์ เราเชื่ออย่างประจักษ์ใจอย่างแน่วแน่ว่าเนี่ยถ้าเราทำตามเขาแบบเนี้ยยังไงมันก็ได้ ไม่เอ๊ะไม่สงสัยในกฎแห่งแรงดึงดูดว่าทำไปแล้วสิบวันยี่สิบวันไม่เห็นผลอะไรไม่เห็นปาฏิหาริย์ไม่เห็นอะไรจะเกิดขึ้นเชื่อผมสิครับทำอย่างต่อเนื่องแล้วไม่มีข้อข้อลังเลสงสัยแล้วคุณจะก้าวข้ามมันไปได้ คุณจะสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาได้ ความลับสามข้อในวันนี้ที่เอามาแบ่งปัน ให้กับเพื่อนๆและผู้ที่กำลังเข้ารับการเข้ามาดูเข้ามาชมอยู่ในขณะนี้อย่าลืมที่จะถ่ายทอดอย่าลืมที่จะบอกต่อ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์นะก็กด รักกดไลค์กดใช่แล้วก็ถ้าหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสังคมรอบข้างรอบนอกก็กดแชร์ออกไปอย่าลืมกด Subscribe หรือติดตามถ้าใน YouTube นะไปดูกันที่นะโม เฮงดังปังดีมีชัยถ้าในแฟนเพจ Facebook ก็เข้าไปที่นะโมหล่อรวยเก่งเฮงดีมีชัย นะครับเราจะมาพบกันแบบนี้ในทุกๆวันนะในทุกๆวันอาจจะเป็นช่วงเย็นๆค่ำๆบางทีดึกไปหน่อยก็ไม่เป็นไรเพราะตั้งใจดีอยู่แล้ว ก็มาแบบนี้ครับมาให้กำลังใจกันมาสร้างพลังแล้วก็มาตั้งเป้าไปด้วยกันเดินไปด้วยกันก้าวเข้าไปสู่เป้าหมายด้วยกัน ความยิ่งใหญ่เกิดขึ้นได้ถ้าด้วยใจเราสำเร็จ ถ้าใจเราสำเร็จ สิ่งที่ปรารถนา ก็ได้รับ เพียงแต่ว่าล้มกลางทางแล้วไม่ยอมลุก ล้มแล้วไม่ปัดเข่าเดินต่อ ล้มแล้วเดินถอยหลัง เมื่อนั้นทางของคุณก็จะสั้นและไม่เป้าหมายที่คุณหาอยู่ตามอยู่ มันก็จะไม่ได้รับผลลัพธ์ โอเคนะครับ วันนี้ถือว่ามาแบ่งปันพอสมควรนะครับ หวังว่าเป็นอย่างยิ่งว่าพรุ่งนี้จะได้รับการติดตาม ได้รับการมาให้กำลังใจ และก้าวไปด้วยกันกับผม มหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วัน ผมนะโมครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ หมดเวลาแล้วเดี๋ยวต้อง ลากันไปก่อนนะครับ พรุ่งนี้ก็วันที่ สิบห้าของการ
เพชรผมวิบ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 อ้าวเพลงผมฮิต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 พวกผมแม่ง fucking lit ไม่ใช่
ไลฟ์สด วันนี้หมดเวลาแล้ว
love my รีบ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 เพชรผมคนเอาวิบวับวิบวับผู้หญิงแม่งก็เข้ามาจ้า
รวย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 สำเร็จสำเร็จไปด้วยกัน
เยอะจนผมปวดขามา
มั่งคั่งมั่งคั่ง
ไม่ใช่ love my รีบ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 
มีความ สุขมีความสุข
She say I'm lit she love my dick
ขอบคุณ ครับสวัสดีครับ บ๊ายบา ย
She want a kid I fucking be I take her on a trip.